ผมเกษียณนะครับ ผมขับรถออกมาถึงแยกหลักสี่อะ เจอจราจรคือ พอเราไปยูเทิร์นโค้งมาเพื่อจะ ตรงไปทางดอนเมือง รถมันก็เต็มถนนหมดครับ เต็มถนนหมด แล้วมันจะมีลูกศรอยู่ที่พื้นถนนบังคับให้เลี้ยวซ้ายสามเลน แล้วก็ขวาตรงไปสองเลนนะครับ พอผมโค้งมานี่ผมมีมารยาทผมขับรถชิดซ้ายพอชิดซ้ายผมแถออกมาขวาจราจรเรียกเลย บอกผมขับผิดเลนนะครับ ขับผิดเลน ผมก็เอาใบขับขี่ให้ดู พอใบขับขี่ให้ดู มันเห็นชื่อพลตำรวจโทเรวัต ท่านรู้ไหมว่าน้องมันพูดยังไง จ่าสิบตำรวจนะครับ มันบอกอ้าวเกษียณไปแล้วนี่ อ้าวก็กูเกษียณไปแล้วเป็นควยอะไรเล่า ผิดก็ว่าไปสินะครับ ผิดก็ว่าไป ออกใบสั่งมาจะได้เสียค่าปรับแต่มึงเห็นใจชาวบ้านหน่อย เพราะรถมันเต็มถนนหมดเพราะเขาไม่รู้ ไอ้ป้ายที่มึงบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเนี่ย รถมันจอดเต็มหมดใครเขาจะไปมองเห็นวะ แล้วมึงลองไปขับรถบ้างสิมึงขับเนี่ยพอมึงไปยูเทิร์นมาปุ๊บเนี่ยพอลงยูเทิร์นเนี่ย ใครเขาจะไปชิดซ้ายแล้วเขาก็ต้องออกขวาเพราะเขาจะตรงไปดอนเมือง หาแดกตรงนี้ไม่เอานะก็ส่งข่าวไปถึงผู้บังคับการจราจรด้วย ตรงหน้าไอทีสแควร์ จราจรกลางหรืออะไรก็ไม่รู้ รองผู้กำกับที่รับผิดชอบตรงนี้ดูแลลูกน้องด้วย แล้วก็ไปเรียกรถ แล้วก็ไปไถเขาแดก ไม่ได้นะกูไม่ยอมนะ ไปดูให้ดีๆนะเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะขับปิกอัพไปอ่ะ และให้มึงไถแล้วก็จับแม่งคาหนังคาเขาตรงนั้นเลย โอ้ยท่านอย่าไปว่าเลยว่าผมเกษียณไปแล้ว ยังไม่เกษียณมันยังไถกูสองร้อยเลยไอ้รองผู้กำกับที่รับผิดชอบทางด่วนเนี่ย พอเลยด่านดอนเมืองไปหน่อยมันมีค่าต้องไปจ่ายค่าเก็บตังค์ จ่ายค่าเก็บตังค์ไอ้ดาบสุพรรณมันขับรถให้ผมอ่ะ ผมก็จะรีบไปขยายผลจับยาบ้าได้หลายล้านเม็ดจะต้องไปเซฟเฮาส์ที่อยุธยา ไอ้พันดันขับรถเร็วไปหน่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไปจ้าง บริษัทให้ถ่าย ถ่ายรูปจับความเร็วอ่ะ ใบสั่งละกี่บาทก็ไม่รู้ ยี่สิบบาทหรือห้าบาทผมไม่รู้ ไอ้สุพรรณก็บอกผมเป็นตำรวจครับผมดาบสุพรรณครับขับรถให้นายจะรีบไปขยายผลยาเสพติด มันบอกอ้าวตำรวจเลยเฮียตำรวจด้วยกันเอาสองร้อยเร็ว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  โอ้โหผมโกรธมากนะ และไอ้ด่านนั้นน่ะตอนนั้นผมยังไม่เกษียณด้วยเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าตั้ง ทำอะไรอย่าทำมาหาแดก แล้วพูดว่าผมมาพูดออกสื่อทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย ก็มึงเฮี้ยกันอย่างเงี้ยไม่พูดได้ไงแล้ว ถ้ามึงทำดีเนี่ยกูจะชม เมื่อก่อนเนี่ย เขาทำงานกันเนี่ยเขาเอาเงินไปทำงาน จะไปขอเจ้ามือหวยบ้างอะไรบ้างเอาเงินไปทำงานไปตามคนร้ายถามว่าน้องมีผลงานอะไรกันบ้างล่ะ ไอ้พวกที่โดนเรื่องเนี่ย มึงมีผลงานอะไรบ้างอ่ะ มึงปิ้นมาให้พี่เรวัตดูซิว่ามีผลงานอะไรบ้างอ่ะ ตั้งแต่เริ่มรับราชการมามึงก็ไถอย่างเดียว แล้วกูจะไปเลี้ยงพวกมึงเหรอ ผมไม่ได้ศัตรูกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติลูกหลานผมก็เป็นตำรวจ มันไม่ได้ถ้าผมไม่ดุพวกคุณเนี่ยอย่าให้กูโหดกว่านี้นะ ได้รับข้อมูลมาตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไป ขับรถไปเลยโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้วให้จับ มันแย่ ใครทำดีก็ให้กำลังใจ ใครไปโดนกลั่นแกล้ง ผมก็ให้ความเป็นธรรม ไม่ใช่จะไป นั่นนะครับแต่ผมรังเกียจไอ้ตำรวจที่ แม่น ตั้งใจไถเขาอย่างเดียว มึงไม่ต้องไปไถแล้วไอ้คนทำผิดเนี่ยมันอยากเอาเงินมาให้มึงอยู่แล้ว มึงไม่มีหน้าที่และอำนาจแต่ไปอ้างหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ชีวิตพวกมึงก็ไถเขาอย่างเดียว อมนายอีกต่างหากหวังเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก และแม่นเจริญด้วยขับรถหรู เป็นจ่าแม่งขับรถราคากี่ล้านก็ไม่รู้